สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดวิดกูดี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูติดฟิล์มนาฬิกากว่า 30 ล้านเย้ เราต้องมองให้เห็นในภาพที่มันค่อนข้างจะกว้างนะครับคำว่ากว้างเนี่ยคือไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ปิดเสียงโทรศัพท์ใคร รับเลยรับคุยก่อนฮัลโหลครับพี่
กุดดี้น้องรักทำอะไรอยู่ครับ
ถ่ายงานอยู่ครับลืมปิดเสียงโทรศัพท์พี่แม่งโทรมา ว่าไง
<laughs> พอดีพี่ตอนนี้พี่ทำโปรเจกต์ใหม่อยู่กำลังหาคนที่จะมาช่วยทำ marketing
คุณโทรมาถูกคนแล้ว
คือ ตอนนี้พี่อะทำฟิล์มกันรอย
ได้เลย อ่า
ตัวใหม่ของ Blaupunkt มันแบบเกรดแบบเกรดพรีเมียมเลยอะคือตอนนี้ตั้งใจจะทำตลาดพวกกลุ่มพรีเมียมพี่จะทำในตัว PPF เนี่ยติดนาฬิกาหรูตรงประเด็นน้องมากเลยพี่แบบ
ผมว่าพี่โทรผิดคนว่ะผมไม่มีนาฬิกาเลย <laughs> ผมไม่มีนาฬิกาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่อันนี้ตอนนี้พี่พร้อมติดยังอ่ะติดได้เลยป่ะ
พร้อมเลยเนี่ยกำลังหาแบบโอ้โหหาคนเอานาฬิกามาติดอยู่
ถ้านาฬิกาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมมียืมเพื่อนมาเดี๋ยวผมจัดให้
เออ
ชุดใหญ่
ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวขนไปติดเดี๋ยวขนไปติด
เพราะว่าแบบเฮ้ยมันดี
โอเคที่ไหนพี่ทำติดที่ไหนต้องไปติดที่
ติดที่นี่ก็ได้ที่ ATL
อ๋อโอเคติดที่พี่ต้นคือทำด้วยกัน
มาที่ ATL ได้เลย
งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับในขณะที่เมื่อกี้ผมกำลังอัดคลิปนะครับถ่ายสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดนะครับมีลูกพี่ใหญ่โทรเรียนสายเข้ามาบอกว่าเฮ้ยกำลังจะทำฟิล์มนาฬิกานะครับติดกันรอยนะซึ่งก็จริงๆก็พอเห็นในตลาดอยู่บ้างนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยของลูกพี่เราก็เป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับซึ่งเราใช้ในรถของเราอยู่แล้วแน่นอนว่าใช้กับรถหรูซุปเปอร์คาร์ระดับ 20-30 ล้านนะครับตอนนี้เขามาทำตัวใหม่ตัวพิเศษเป็นแบบฟิล์ม protection นาฬิกาที่เพิ่งฟังเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปดูเขาหน่อยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วก็ก่อนจะไปได้เราต้องแวะ ไปยืมนาฬิกาเพื่อนก่อนเพราะว่าเราไม่มีนาฬิกานะครับต้องบอกว่าจะไม่ทำให้ลูกพี่ผิดหวังเดี๋ยวเราต้องไปยืมนาฬิกาจาก
เพื่อ
ถูกต้องยืมเพื่อนมานะครับโอเคไปงั้น
โปรโมทกางเกงใหม่ไหม
เฮ้ยแหมคุณชงมาสวยหลายคนถามเข้ามาในเพจของ Equity นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของกางเกงที่ตอนนี้หยุดผลิตไปนานมากเพราะต้องบอกก่อนว่าตัวผ้าเราสั่งมาจากประเทศอิตาลีนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบโควิดเยอะที่สุดนะโรงงานนะครับคาเดียนี่ก็เงียบไปพักใหญ่เลยแหละครับแล้วก็ตอนนี้เราเพิ่งสั่งผ้าเข้ามาได้สำหรับการทำกางเกงยีนได้อีกประมาณสัก 2-3 ซีรีส์นะครับเดี๋ยวก็ตัวนี้เป็นตัวอย่าง sample นะฮะเพิ่งเสร็จนะครับเป็น patchwork แล้วก็เป็น distress นะครับเดี๋ยว ใกล้แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมานะครับโปรโมทอีกหนึ่งรอบนะครับเกี่ยวกับกางเกง Equity รอไม่นานจ้ะเพราะว่าของดีของช่วยเราไม่ทำนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไปยืมนาฬิกาก่อนแล้วเดี๋ยววิ่งไป ATL เลยลุย เดี๋ยวสถานที่แรกที่เราจะไปนะครับก็คือมาบุญครองเนี่ยเราจะไปยืมนาฬิกาของเพื่อนก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินทางต่อนะครับไปที่ Auto Lift Tech นะครับศูนย์บริการยานยนต์ครบวงจรนะครับแล้วตอนนี้ลามไปถึงนาฬิกาแล้วด้วยแวะไปเยี่ยมเยียนพี่ต้นด้วยนะครับไม่ได้เจอนานแล้วตั้งแต่ wrap รถคันนี้เสร็จเนาะเราไม่ได้กลับไป ATL เลยโอเคครับตามกันมันเลยฮะ จะมีที่ให้ได้แบบซัดหน่อยไหม
ที่ไม่มีแต่เราอยากซัดเราก็ซัดได้
เฮ้ยเหมือนมอไซค์คันนั้นเขาจะเอาอ่ะ ชนะมอไซค์ครับชีวิตคือการแข่งขันเว้ยอันนี้เขาเรียกว่าราชปารภเรซิ่งแต่เป็นที่แน่นอนว่าเมื่อกี้เราขับไม่เกิน40โอ้โค้งนี้ครับคุณดี้สับ2ครับเชเข้ามาเกียร์2เข้า chicane ตัดผ่าน apex ครับ โอ้ย ครับ
ผมลงทันนะ
ให้คนเขาเร้าใจกันบ้างเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซัดรถเลยแหมอยู่เมืองไทย ที่อเมริกาซัดเอาซัดเอาคืออยู่ที่ประเทศไทยต้องเคารพกฎจราจรครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ
โอเค
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ เราได้ทำการยืมนาฬิกาเพื่อนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ทางเจ้าของนาฬิกาเขาไม่อยากแสดงตัวนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาก็ไม่เป็นไรก็เราก็ให้เกียรติเขานะครับก็เมื่อกี้คือถ่ายไม่ได้ไม่เป็นไรเรียกว่าให้เรายืมมานะครับเพื่อทำการถ่ายทำคลิปในวันนี้นะครับแต่ว่าตัวเขาเองคือไม่เปิดตัวนะครับไม่ขอเปิดตัวเอ๊ะอย่างตอนนั้นที่เขามีเคสเรื่องยืมนาฬิกากันเขาเปิดตัวไหมว่าเพื่อนเขาเป็นใครตายไปแล้ว
พี่พูดถึงใคร
ไม่อ้าวคุณทำไมคุณตอบเลยอ่ะคุณพูดถึงใครอ่ะ
พูด เพื่อ
ทำไมคุณมาถามผมว่าผมพูดถึงใครแล้วคุณรู้เลยวะ
อ้วนๆป้อม
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูไม่อ่านกับมึงไงไม่ทำไมผมพูดเรื่องนาฬิกามาคุณรู้เลยว่าใคร
ผมอยู่กับพี่ไงวงการมันแคบ
ไม่เมื่อกี้คุณรู้เลย คุณแบบคุณตอบเลยเพราะอะไรอ่ะ
น่าจะรู้ครึ่งประเทศ
ครับ พระรามเก้าเรซซิ่งครับ ไอเชียน้ำ โอ้สับสองครับจุ้ง ไหลเข้าไปครับท้ายออกนิดนึงครับโอ้ ถนนเฮี้ยมากครับ ศรีนครินทร์เรซซิ่งครับโอ้ สับสองเข้าไปครับ
สนุกอยู่คนเดียว
ตรงนี้ครับเติมความเร็วเข้ามาครับเบรกลึกครับสับสอง โอ้ท้ายไหลนิดนึงครับโอ้ยน้ำนิดนึงครับ ถนนนี้ครับ โอเคครับ เราใกล้กำลังจะถึงร้าน Auto Lift Tech นะฮะ หรือ ATL ตอนนี้เขาเหมือนจะเป็น partner กันกับบาร์พุง นะ เมื่อกี้พี่แพนบอกว่าให้มาที่ตรงนี้ได้เลย ถือโอกาสเยี่ยมเยียนพี่ๆไปด้วย นี่ไงเห็นป้ายแล้วอยู่นั้นวัยรุ่นใจเราต้องเบิ้ลเครื่องใส่แม่ง เอาเว้ย รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเป็น แหล่งรวมตัวซุปเปอร์คาร์นะครับของพี่ต้นเลยอะที่ควรจะทำทางเข้าใหม่จริงๆ <laughs> ผมพูดเลย เพื่อเข้ายากชิบเป่ง ตอนนี้ก็เรานัดกันไว้นะครับกับพี่แพนตอนประมาณบ่ายโมง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองแล้ว ท่านก็เสด็จมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ยานแม่ของเรา สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับ
นัดกันกี่โมงครับบอส
บ่ายโมง
ตอนนี้กี่โมงครับ
11 โมง
ไหนเอาโทรศัพท์มาดูดิ กี่โมงแล้ว ปะโท
พอดีมันรถมันติดช่วงนี้รถมันเยอะ
ไม่ใช่เลย
ใช่
<laughs> ช่วงนี้รถแม่งโคตรน้อยเลยเฮ้ยคุณมาเปิดปีกโชว์ผมเหรอคุณมาเปิดปีกโชว์ผมเหรอผมได้ไปทำการยืมนาฬิกามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เขากำลังยนโฉมมันอยู่ข้างใน ไป ผมไปจัดหายืมนาฬิกามาให้พี่ๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ในนาฬิกาให้ยืมเพื่อนมาซึ่งเพื่อนไม่อยากออกตัวเป็นใครยังไม่ตาย
อืม
เดี๋ยวเขาออกตัวปุ๊บเดี๋ยวเขาตายจะไม่ดี
จัดมาเร็วมากเลยเราเพิ่งกันคุยกันไม่กี่ชั่วโมงเองเช้า
จ้ะ ผม เรียกว่ากิ้งเดียวจบอันนี้ ไม่บอกว่าเป็นใครนะ
อืม
แม่งโคตรแต่แม่งโคตรออบเวียสเลย
แต่ทำไมแต่นี่หลายคนหรือ หลาย หลายคนหรือคนเดียวอ๋อนึกว่าหลายคนโห
คนเดียว เราไม่พูดเลยว่าเอามาจากที่ไหนผมไล่ให้พี่ดูเป็น step step ไป
อืม
สำหรับเรือนแรกก่อนนะเรือนแรกอันนี้ก็จะเป็น Daytona เป็น Paul Newman นะครับจะมีขอบสีแดง นะเรือนนี้ก็ตอนนี้ก็จะแถวแถวประมาณสัก1.4 ล้าน 1.4 ล้าน
อืม
อืม
5เราไล่ลำดับไปเดโทน่า
อ่ะเดี๋ยวถือถาดรองให้ดูเลยนี่ เรียงเลย
โอเคครับอันนี้ลำดับถัดมาอันนี้เขาจะเรียกว่า Daytona John Mayer
อืม
นะครับเพราะว่า John Mayer นี่เขาโปรโมทรุ่นนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็น white gold ทั้งเรือน
อืม
นะก็จะแบบมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักหน่อยแล้วก็เป็นหน้าสีน้ำเงิน เรือนเดียวในตระกูลเดโทน่า
ในตระกูลเดโทนา
นะครับตอนนี้ก็ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านถัดมานะครับอันนี้งานยากให้คุณติดเป็นงานยากนิดนึงจะโชว์ดูฝีมือคุณหน่อย
อือหือ
ต้องละเอียดจริง
เพราะว่ามันจะติดยาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆของต้องดี
อันนี้คือ
โอ้โห
Daytona Leopard นะครับ
โอ้โห
หรือเสือดาวที่เขาเรียกกันว่า Daytona Nicolas Cage
อืมอืม อืม
ตอนนี้ก็จะอยู่แถวๆประมาณ3ล้าน
อืม
อืม
โอ้โห
อันนี้จะติดยากหน่อยเพราะ detail มันเยอะ
อันนี้เต็มบ้าน
ฮะ
เพชรเพิร์ดมันจะเยอะนะเพชรเพิร์ดมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยคุณทำพรีเมียมเนี่ย
ติดได้ทุกอย่าง
ผมจะขอดูหน่อยว่าคุณพรีเมียมแค่ไหนเดี๋ยวผมขยับมาอันต่อไปขอเปิดแง้มดูก่อนอ๋อ อันนี้เนื้อดีพิมพ์นิยม เขาเรียกว่า อินทรีมรกต
อืมอืม
นะครับอินทรีมรกตตัวนี้คือเรียกว่าโลกิ
อืม
หรือว่า
โอ้โห
yellow gold หน้าเขียวนะครับตอนนี้ก็
อืม
อืม
ประมาณสักเกือบ3ล้าน
โอ้โหนี่มัน
ถูกใจ
King of Daytona เลยเนี่ย
ผมจัดมาให้เลยลำดับต่อมาครับ โอ้อันนี้นี่คือแม่ง big boss เลย
บิ๊ก
อันนี้แม่งหนักอึ้งเลย
โอ้โห
อันนี้นี่เขาจะเรียกว่า
ตัวนี้สวยเลย
Ice Blue Ice Blue นะฮะ
ใช่
ตัวนี้ตัวหนักเลยนะเนี่ย
ชื่อเล่นเขาเรียกว่า Ice Blue เพราะว่าเป็นหน้าสีฟ้านี่มีตัวเดียว
อืม อืม
นะครับตัวนี้คือ
อืม
Daytona Platinum
น้ำไอซ์บลู
อันนี้คุณลองจับดูก่อน
อันนี้สุดยอดมากเลย
แม่งหนักหนักอึ้งเลย
หนักกว่าตัวเกือบ
ใช่
หนักกว่าหนัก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 ที่สุด
เท่ากับสองอัน <laughs> หนักมาก
คุณมองไปในซองดิยังเหลืออีก2ซองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
มันจะมีอะไรโหดกว่านี้
โอ้โห
นี่มันต้องถ้าอยู่นี่มันค่อยๆเลื่อนขึ้นมาความโหดเพิ่มขึ้น
มี ความโหดไล่ขึ้นมาเลย
ถูก คุณงงไหมว่าอะไรจะโหดกว่านี้
เออ
เออ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
อื
นี่
ม
เรือนถัดมาเฮ้ยผมให้ดูสีก่อนอย่างกับลุ้นไพ่ อันนี้เป็น rose gold
อ่า
มีเพชรหน่อยๆเปิดมาปุ๊บไอ้จอ
ไอ้ยา
อันนี้เขาเรียกว่า
โอ้
Daytona Rainbow
อืม
นะครับจะเป็นเพชรไล่สีมาหรือคนจะพูดกันเป็นติดปากเป็นประจำว่า
อืม
เรือนนี้คือเดวิดเบคแฮม
อ
โอ้โห
เขาเรียก Daytona เดวิดเบคแฮม
ืม
นี่ถ้าสองเรือนเนี้ยกลับบ้านไปก็แลกกับ
นะครับ น่าจะแลกรถได้หลายคัน
แลกรถได้เลยนะเนี่ย
ตัวนี้2หลักใช้คำว่า
แมคคาเรนได้เลยนะ
อืม
มีเลขนำหน้าคือต้องเรียกว่าอะไร8หลักป่ะ 8 หลัก
แปดหลักแปดหลัก
หลัก
8หลัก8หลักอันนี้8หลัก
โอ้โห
คุณนึกว่าจบแล้วเด็
นี่นี่นี่มันจะมีอะไรสุดกว่านี้อีกเนี่ย
คุณนึกว่าจบแล้ว คือผมท้าว่าอันนี้คุณติดอะไรได้บ้าง
อืม
อันนี้ เขาเรียกว่า
อ๋อ
โอ้โห
GMT Ice อันนี้ผมว่าพี่ติดอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่มี <laughs> ติดได้แต่กระจกอันนี้เป็น GMT Ice
อ่า อ่า
โอ้โห
นะครับ
อืม
อันนี้คือเพชรทั้งเรือน 1,716 เม็ด
โอ้โห
นี่ สุดยอดไหม
มันจะหายที่นี่สักสองสามเมตรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยไว
โอ้
คุณโทรหาไม่ผิดคนผมบอกเลย
เดี๋ยวเราต้องเตรียมติดให้ดู
ดีมาก
ไหน
เอ้ย
ดีมากดีมาก
ไม่พี่มีอุปกรณ์อะไรมั่งที่นี่ผมของงั้นผมเอาขึ้นแท่นโชว์ก่อน
อ่า
โหนี่จัดมาให้แบบเกินความคาดหวังมากเลย
อ้าวคุณโทรหาไม่ผิดคน
อืม
คุณใช้ผมไปเดินเรื่องผมไม่เคยไปเดินเล่นถึงผมจะไม่มีนาฬิกาแต่ว่าผมไปยืมเพื่อนมาได้ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าร้านติดฟิล์มนาฬิกาเนี่ยพูดถึงก็มีกันเยอะ
อืม
มีกันเยอะแต่ว่า ผมเข้าใจว่าหนึ่งอย่างที่นี่น่าจะแตกต่างคือพี่มีโปรแกรมในการตัด ผมบอกเลยว่าร้านนาฬิกาส่วนใหญ่ที่ติดกันอยู่วันนี้คือผมมีเคยไปติดมาบ้างแหละเขาจะซื้อเป็น
ใช่
pre-cut มา
อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็น pre-cut ทีนี้พอเป็น pre-cut เนี่ยบางชิ้นเนี่ยมันจะติดขาดติดเกินแต่เขาก็ติดกัน
อ่า อืม
นึกออกไหมแต่ทีนี้เราจำได้ว่าตอนที่เรา
อืม
wrap รถแมคลาเรนกันเนี่ยบางชิ้น มันขาดมันเกินเราขยายได้ที่
มันปรับได้
นี่มันมีไฟล์ที่มันพอจะขยายได้
ใช่ครับใช่
มันยืดหยุ่น
ใช่ใช่
ผมก็เลยไว้ใจที่นี่นะครับจัดการได้เลยเฮ้ยคุณมีอย่างนี้เลยเหรอ
อืมอืม
เออ
โอ้ยเชดคุณดู
detail มันลึกไงใช่ไหม
อุปกรณ์ก่อนไหน
อ่าส่องนะส่องเลย
ส่องเข้าไปดูดิ ไห
อืม
นส่องเข้าไปนี่รู้เลยนาฬิกาแม่งเก๊นะเนี่ย
ใช่
ยัง โอ้
นี่คือแบบรายละเอียดเนี่ยรายละเอียดการติดเนี่ยลึกถึงแบบไมโครมิลลิเมตรเลย
อ่า
โอ้โห
เออ
ติดฟิล์มนาฬิกากันรอยที่นี่นะครับกลับไปคุณได้เครื่องที่เดินแรงขึ้นเพราะเป็นเครื่องจากจีนเราสับให้หมดว้าย
เราสับให้เรียบร้อย
เครื่องแท้เราจะเก็บไว้ให้คุณนะ
อืมอืม
แล้วอย่างติดฟิล์มนาฬิกานี่ผมถามก่อนราคาประมาณเท่าไหร่เรือนหนึ่งเท่าไหร่
อยู่ประมาณ5,000กว่าบาทครับ
เฮ้ยเป็นเล่นไปสมมติเดโทน่าติด
จริง
full เต็มเรือน 5,000
5,500ประมาณ
แถวๆนี้
ใช่
อย่างนาฬิกาคุณเนี่ยเดือนละล้านกว่าบาทเนี่ย
แถวๆนี้
อืม
ติดแบบ
จริงนะจริงนะ
5,000 คือ
ถูกมากนะผมถือว่าถูกมากไม่จริงงานฝีมือพวกนี้ต้อง
อืมอืม ใช่งาน
ใช่
ยอมรับ
ฝีมือ
ใช่
เพราะว่าเรามานั่งมองกันว่ารถคันหนึ่งบางที 3-4 ล้านติดฟิล์มใสเป็นแสน
ใช่
อืมใช่
นาฬิกานี่เรือนหนึ่งแม่ง 3-4 ล้านเหมือนกันนะ
อืม อืมอืม
ติดฟิล์มใสโอ้โหถ้ามือนี้ยังถูกอะพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืมใช่ถูกมาก
ติดไปเนี่ยรับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ลอกเลิกอะไรกลับมา
มาเลย ติด ติดใหม่หมด
ไอ้เช
ติดให้หมดไม่มีปัญหา
แค่การลอยขนแมวได้ขนหนึ่งก็คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วใช่ใช่
ถูกต้องถือว่าถูก
ถือว่าลงทุนทีเดียวจบ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นรอยนี้ครับเห็นไหมเห็นมีรอยอยู่
จะเห็น
อืม
เนี่ยโอ้โหอย่างนี้หนักเลย
อ่า
อย่างนี้หนักเลย
โอ้โหเจ้าของนี่ร้องไห้
อย่างนี้เสียหายหลายแสน
อืม
อันนี้
โอ้โห
เขาไม่สนเขาแบบ
อืม
เขาไม่เคยรู้เลยว่าติดฟิล์มกันรอยได้เดี๋ยววันนี้ผมก็คือยืมเข้ามาแล้วไปคืนเขาแล้วก็ติดฟิล์มกลับไปคืนเขา
อ่า อืม
เขาก็ happy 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 ถือว่า
ก็ถูก
happy ทั้งสองฝ่ายอ่ะเชิญเชิญเชิญ โอเคครับตอนนี้ก็ติดเสร็จเกือบจะครบทุกเรือนแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะโหคุณภาพการทำงานนะครับแล้วก็รวมไปถึงความพิถีพิถันความละเอียดอ่อนนะครับนี่ระหว่างทางนี่เราติดกันอยู่นี่มีคนเอาเรือนนี้มาติดด้วยนะลูกค้าเอาเรือนนี้มาติด โอ้สุดยอดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากร้าน ATL Blaupunkt สำหรับการติดฟิล์มพรีเมียมสำหรับนาฬิกา high-end นะครับไว้ที่นี้ด้วยแล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อนะฮะด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับการที่จะเข้ามาติดตั้งนะครับอย่างที่บอกว่าคือใช้โปรแกรมตัดนะครับเราก็สามารถ customize ได้ให้มันแบบเกินนิดขาดหน่อยหรือจากจะหุ้มตรงไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ดูว่าการดูแลในเรื่องของการติดเนี่ยความละเอียดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอขนนาฬิกาพวกนี้ไปคืนเจ้าของเขานะครับ ลาไปก่อนครับติดตามมันคลิปหน้านะฮะชื่นชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับสวัสดีครับ